30 ปีแต่ว่าโควิด ลดไป2 ปี นะ อันที่รู้สึกจะผิดกันกับสมัยก่อนก็คือ สมัยนี้รุ่นใหม่เข้ามาทำ นะรุ่นเก่าจะไม่ ได้ทำอยู่แล้วนะก็มีคุณเวทิตธรรมรัตน์กับชบอันนี้คือผู้บริคือคนที่จัด สหกรุ๊ปแฟร์27รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกนะ ที่จัดให้ใหญ่ นะ สังเกตว่า <coughs> ไอ้ปีนี้ที่สหกรุ๊ปแฟร์จะค่อนข้างจะเป็นวัยรุ่น นะ แล้ว ปีนี้ ที่แตกต่างกันเยอะที่สุดว่า สมัยก่อนเรา จัดเพื่อขายของ ปีนี้เราพยายามให้เป็นว่าพวก service พวก education ซึ่งในมีอยู่ในเครือ เราก็อาจจะ มาโชว์ที่นี่ นะ ทำให้ เครือสหพัฒน์จะไม่ใช่ขายของอย่างเดียว เรามี service มีสนามกอล์ฟมี โรงพยาบาลมีโรงเรียน นะพวกนี้จะ มาโชว์ ว่าสหกรุ๊ปไม่ใช่ขายของอย่างเดียวแล้วตอนนี้คือ service ก็เข้ามาร่วมด้วย
เสียเงยหน้ามองกล้องนิดนึงเงยหน้ามองกล้องนะ เวลาพูดมองกล้อง
เราประเมินเรื่องกำลังซื้อเรื่องของภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไอ้เศรษฐกิจการค้าเนี่ยนะก็ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่า ช่วงนี้ ไอ้ทั่วโลก มัน เกิด inflation ส่วน export เนี่ยมันจะลดลง นะแต่เมืองไทยเรายังดี กว่าประเทศอื่น นะ เราเมืองไทยเรายังดีกว่าประเทศอื่น สังเกตดูว่าท่องเที่ยว มันก็ทุกคนอยากจะ มาเมืองไทย สมัยก่อนเนี่ย เราจะต้องไป ต่างประเทศอย่างยุโรปอเมริกา ตอนนี้ พวกยุโรปอเมริกาเขากลับมาเที่ยวเมืองไทย แสดงว่าของเมืองไทยเรายังมีหลายอย่างที่ฝรั่งตื่นเต้น นะอย่างเช่นพวกแฟชั่นอย่างเช่นพวก มวยไทยอย่างเช่นพวก healthcare อะไรพวกนี้เดี๋ยวมี อันนี้เป็นจุดเด่นของเมืองไทย
ตอนนี้เรากำลังมีการ เลือกตั้งผ่านไปแล้วเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลค่ะรัฐบาลใหม่เนี่ยค่ะอันนี้เอง <laughs> เรามีความคาดหวังยังไงบ้างคะในส่วนของภาคเอกชนว่าทิศทางเศรษฐกิจหลังจากนี้ไปและเรื่องของนโยบายต่างๆที่จะมาขับเคลื่อนอย่างเรื่องของการขึ้นค่าแรงมันจะมีอะไรยังไงบ้าง
คือของสหกรุ๊ปเป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้าต้องสามารถปรับตัว ให้กับทุก รัฐบาล นะ พ่อค้าต้องปรับตัวนะอันไหนเป็น ช่วงที่ต้องปรับตัว อย่างค่าแรงสูงขึ้นนะเราก็ต้อง ทำให้มี efficiency ทำให้ ของทุกอย่างเนี่ยไม่ตามค่าแรงแล้วขึ้นราคา
เสียงเงยหน้ามอง
นะก็เป็น จุดอันหนึ่งของเรา ของ สหกรุ๊ปเนี่ย รัฐบาลไหนมาเราก็ ร่วมมือ นะแล้วก็ปรับตัวเอง อันนี้คือ จุดเด่นของเรานะ
การค้าขายยุคนี้มันยากง่ายไหมคะถ้าเทียบจากที่ผ่านๆมา
คือการค้าขายเนี่ยทุกปีทุกปียากขึ้นยากขึ้น นะไม่มีง่ายเลยนะแต่อยู่ที่เราปรับตัว
อืม
ถ้าเราปรับตัวทันเหตุการณ์
อืม
ก็อาจจะเป็นวิกฤตเป็นโอกาส
อืม
นะแต่ถ้าเราปรับตัวช้าก็อาจจะเป็นสูญเสีย นะยุคนี้เป็นยุคที่ อีกรุ่นหนึ่ง นะ ทำงานแต่ไม่ใช่แบบคนอายุทำงาน นะ ตอนนี้ฉันเนี่ยอายุ 86 แล้ว จริงๆวันนี้ ไม่ตั้งใจจะ มา เจอหน้าแต่เห็นพวกเราอยู่อะปีหนึ่งครั้งเดียว
แต่ยังดูแข็งแรงอยู่ ค่ะ
นะก็อยากจะมาให้เจออาจจะปีหน้าไม่เจอก็ไม่แน่
มาทุกปีอะมาทุกปี
นะ
มองกล้องเลยครับมองกล้องเลยมองกล้องทีวี
เรามองว่า
อย่างเช่นว่าเราต้องถ้าเราปรับตัวทันเร็วเนี่ยเราก็จะ อยู่ได้เร็วไปได้เร็วพอจะบอกอธิบายรายละเอียดได้ไหมคะว่าการปรับตัวของเราเช่นอะไรบ้างเพื่อจะทำให้
กลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลดต้นทุนได้ทันที่ค่าแรงมันจะเพิ่มขึ้น
ก่อนอื่นเลยนะ
ค่ะ
เราต้องดูว่า ช่วงนี้การเลือกตั้งเราก็รู้อยู่นะ
ค่ะ
คือคนอายุสูงกับคน อายุ รุ่นใหม่ๆนะมันจะมาแรง สหกรุ๊ปก็เช่นกัน เราก็ปรับรุ่นใหม่ขึ้นมาหมดแล้ว รุ่นเก่าจะไม่มี อยู่ในธุรกิจ นะ อย่างตัวฉันเองก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจ แต่พวก ลูกๆหลานๆเนี่ยเป็นคนที่ทำต่อไป นะ
เท่าที่หนูคุยกับหลายค่ายใหญ่อะค่ะมีการปรับตัวโดยการลดต้นทุนเช่นมีการลงทุนโปรเจกต์ใหม่ที่มันช่วยลดต้นทุนเช่นมีการใช้ automatic robot หรือการใช้โซล่าของเรานี่มีทำอะไรบ้างคะ
คือของเราเนี่ยไม่ใช่ขึ้นมาปรับตอนนี้
ค่ะ
รู้สึก10 ปีก่อน เราก็ค่อยๆปรับอยู่แล้ว ตอนนี้สำคัญที่สุดก็ สิ่งแวดล้อม เราจะทำยังไงให้สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้น นะ แล้วก็ทำให้ สินค้าเราถูกลง นะ คือตอนนี้ inflation เนี่ยมันทั่วโลก ของมันต้องขึ้นแต่ทำยังไงให้ไม่ขึ้น ให้สูงที่สุดแล้วก็สามารถเอาสินค้าเรา ให้กับผู้บริโภค
การทำธุรกิจยุคนี้จำเป็นต้องมีพันธมิตรดีเหมือนกับว่าเราไปด้วยกันไปคนเดียวถ้าไปด้วยกันไปได้ไกลตรงนี้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ
คือสมัยก่อนเนี่ยพ่อฉันเนี่ย เขาก็ทุกคนคงทราบว่า โตแล้วแต่งแต่งแล้วโต นะยุคนี้ รวมแล้วใหญ่ใหญ่แล้วรวม
ใหญ่ใหญ่
ก็คือว่า ต้องเอาหลายๆกลุ่มหลายๆเข้ามา ร่วมมือกัน นะทำให้เศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ยไปให้รอดต่อไป
เสี่ยคะ
การตั้งรัฐบาลที่มันยังช้ากว่าที่คาดค่ะ นโยบายของเราในการลงทุนหรือว่าการขยายธุรกิจต้องรอไหมคะต้อง wait and see ไหมหรือว่า continue ไปเลย
เราไม่ได้ wait and see เลยไปเลย เราเข้าใจว่าเมืองไทยยังดีกว่าประเทศอื่น
เสี่ยมีความกังวลไหมคะในเมื่อการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ค่อยเห็นเป็นรูปร่างหรือว่าช่วงที่หุ้นตกที่ผ่านมาความกังวลกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจเอ่ยเพราะว่ามันเป็นหัวใจสำคัญนะคะตรงนี้มีความเป็นห่วงไหมคะ
คือไม่เป็นห่วงเลย ใครมาเราปรับตัว นะกลัวที่สุดก็คืออย่าให้นำประเทศ เหมือนกับประเทศยูเครน
ถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้การบ้านใหญ่1 2 3ที่รัฐบาลจะต้องทำคือเรื่องอะไรอะคะ
คือพัฒนาเศรษฐกิจสำคัญที่สุด นะ การพัฒนาเศรษฐกิจไม่ใช่ขึ้นค่าแรงสูง เป็นแบบนั่นอยู่เราต้อง พัฒนาเศรษฐกิจให้คนมีการศึกษาให้คน มีงานทำ นะให้คนไม่ได้ว่างงาน เช่น ทางด้านเกษตร ถ้าเราพัฒนาเรื่องเกษตรให้ราคาสูงขึ้น คนที่ทำเกษตรก็ไม่ได้ไหลเข้าทางอุตสาหกรรม นะมันก็จะ ทำให้เศรษฐกิจไม่คนมีคนว่างงาน แต่ตรงกันข้ามถ้า เกษตรลดลง คนก็หนีจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมันก็เจอปัญหาว่าค่าแรงต่ำสูง นะแต่ถ้าเรา แทนที่จะ ปรับปรุง ให้ ค่าแรงเพราะว่าปรับปรุงค่าแรงเนี่ยนะ มันจะทำให้ ท่องเที่ยวเราเสียหาย คนที่มาเที่ยว เขาก็มองว่าเมืองไทย อาหารดี ค่าครองชีพดีง่าย แต่ถ้าเรายกไอ้ค่าแรงสูงขึ้นสูงขึ้น ก็เหมือนกับอเมริกา ทั้งเม็กซิโกคนไหลเข้ามาประเทศ อันนี้สิที่ปัญหา
Partner เราที่เป็นญี่ปุ่นมีความเป็นห่วงในเรื่องของการลงทุนไหมคะ ถ้าสมมุติว่าขึ้นค่าแรงเป็น 450 บาทต่อวันนะคะ
คือเป็นห่วงถ้าเป็นญี่ปุ่นที่มาลงทุน ถ้าเกิดค่าแรงสูง บางทีเขา ยกขบวนทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนที่เวียดนาม
อืม
นะ อันนี้มี อย่างง่ายๆพวก เสื้อผ้าอะไรเนี่ย ตอนนี้ ไม่ต้องคิดค่าใดเข้าไปเวียดนามไปแล้ว
อ๋อ
เสี่ยผ่านมาหลายนายกแล้วอะค่ะ พอเป็นนายกคนรุ่นใหม่ที่อาจจะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อะค่ะ มีอะไรที่อยากจะ เสนอแนะหรือว่ามีข้อคิดเห็น
ส่งสัญญาณถึง
คือคนรุ่นใหม่จะมีไอเดียใหม่ๆนะ เราก็ทำอะไรเร็วขึ้น นะคนรุ่นใหม่นะไอ้คนแก่คนมีอายุเขาก็จะรอบคอบนะทำงานช้า อันนี้ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้ารุ่นใหม่มารู้จักทำเร็วตัดสินใจเร็วนะ มันก็เป็นจุดเด่นของรุ่นใหม่
แล้วในมิติภูมิรัฐศาสตร์โลกล่ะคะ ถ้าเราเลือกข้างสหรัฐมากเกินไปเราจะมีปัญหากับการค้าขายของจีนไหม เราควรจะ balance ยังไงอะคะ
คือทั้งหมดนี่นะ มี back นะบางพรรคก็มี back ทางสหรัฐหรืออะไรหรือว่าบางพรรคก็มีจีนหรืออะไร ดูแล้วเนี่ยนะแต่ก็ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เท่าที่สังเกตรู้สึกว่าจะมี back นะ เพราะว่าคนที่เรียน ภาษาเรียนที่อเมริกา เขารู้สึกว่าอเมริกาดี คนที่เรียนจีนเคยอยู่จีนก็รู้สึกจีน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นธรรมดา ไม่มีอะไรแตกต่างแต่สำคัญที่สุดก็คืออย่านำประเทศไปเหมือนกับ ยูเครน เพราะเป็นยูเครนเนี่ย เราเสียหายมหาศาลเลย
อย่างเสี่ยเป็นคนรุ่นเก่าอะค่ะ แล้วก็ทำงานกับทายาทซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ในเจนที่3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความจุดเด่นของคนรุ่นใหม่หรือว่าจุดอ่อนที่น่าเป็นห่วงมีอะไรบ้างไหมคะ
คือรุ่น ตอนนี้เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยทำงานฉันไม่เป็นห่วงเลยนะ เป็น คือเขาเก่งกว่าฉันเนี่ย นะ มันจะพัฒนาบริษัทเราเร็วขึ้น นะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องให้เป็นทดสอบ รุ่นใหม่ทำงานว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่า
ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ สหกรุ๊ปควรจะมองถึงการลงทุนธุรกิจอันไหนดีคะของกรมอะค่ะ
คือเหตุการณ์แบบนี้ในหลังโควิดเนี่ย เรื่อง healthcare เรื่องท่องเที่ยว เรื่องการศึกษา อันนี้ดี แต่ไอ้พวกแฟชั่นหรืออะไรก็อาจจะถอยช้าหน่อย
การลงทุนต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะ แล้วก็เท่าที่เคยลงทุนอยู่เนี่ย เราอาจจะแบบเอาเท่าเดิมหรือน้อยลงหน่อยนึงก่อน หรือว่าจะ มากขึ้น
อันนี้ในสหพัฒน์เครือสหพัฒน์เนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนรู้กันว่า เร็วช้าหนักเบา เร็วก็คือเวลาจังหวะไหนต้องเร็วจังหวะไหนต้องช้า แล้ว หนักเบาก็คืออันไหนสำคัญอันไหนไม่สำคัญ ต้องแยกแยะให้รู้เรื่อง แล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาต่อไป
ทุกปีจะมีขับรถลงเหวขึ้นจากเหวปีนี้เป็นไงอะคะ
พี่ป้อมถามว่าบางทีมีขับรถลงเหวขับรถขึ้นเขาปีนี้เสีย
ปีนี้เนี่ยไม่ใช่ขึ้นเหว ขับแม็กซ์แตง
แม็กซ์แตง
มัสแตง
ซิ่งแล้ว
ถามนิดนึงค่ะ ถ้าเกิด ถ้าคุณพิธานะคะได้เป็นนายกเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องงาน
อยากรู้เห็น คนรุ่นใหม่ก็เลยอยากรู้เอ๊ะอย่างกรณีคุณพิธาอายุแกก็42อะไรเงี้ย
มันไม่เอาชื่อ
อ๋อ
งานไม่ถามกัน
ไม่ทราบคำถามอะไร
เอา หรืออยากได้คำถามใหม่
คุณพิธาก็อายุน้อยเลยเห็นทางคุณธัญสิทธิ์คนรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เลยเอ๊ะถ้าเกิดว่าประเทศไทยเรามีนายกที่อายุน้อยๆนี่มันจะนั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต่างประเทศเดี๋ยวนี้ก็นายก ก็เป็นคนรุ่นใหม่เยอะ นะ ยิ่งบางประเทศเนี่ยเปลี่ยนคนใหม่หมด ตอนนี้ ต้องหนุ่มแล้วผู้หญิงก็ ขึ้นมาเป็นนายกได้ นะ อันนี้คือ เปลี่ยนแปลงของทั่วโลก
อายุไม่เกี่ยงแล้ว
อายุไม่เกี่ยว
เสี่ยมีรัฐมนตรีในใจไหมคะว่าต้องเป็นคนเก่งยังไงต้องเป็นคนมีประสบการณ์ไหมต้องอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหน้าตาของ รัฐมนตรีหรืออะไรอยู่ ยังแต่ว่าเราไม่สามารถออกความเห็น
ถ้าเสี่ยจะเลือกหมายถึงถ้าในองค์กรนะคะถ้าเสี่ยจะเลือกคนเก่งขึ้นมาเป็น successor เสี่ยเลือกจากอะไรบ้างคะ
ถ้าเสีย
ทำยอดขายโตที่สุดหรือว่ายังไงคะ
คือต้องทำให้เศรษฐกิจ ไปก่อน ถ้าเศรษฐกิจเราไปได้ ทุกอย่างแก้ได้ ดูที่ว่าใคร เน้นเศรษฐกิจหรือเปล่า
เสี่ยคะแล้วอย่างนโยบายเก็บภาษีมั่งคั่งหรือว่าทลายทุนผูกขาดอะไรพวกนี้กังวลไหมคะ
อันนี้อยู่ในสหกรุ๊ปเนี่ยไม่กังวลเพราะว่ามันเหมือนกันทุกคน ถ้าเขาเก็บภาษีเฉพาะสหพัฒน์อย่างนี้นี่ก็ กลัวแต่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแฟร์ ไปกลัวทำไม
สหพัฒน์มีพนักงานเท่าไหร่คะทั้งเครือเสียจำได้ไหมกี่แสน
เครือสหพัฒน์
คือตอนนี้ถ้า คนเยอะกลับเป็นภาระ ท่านพยายาม efficiency แล้วให้ลดคน
ถึงแสนไหมคะ
ใช้เทคโนโลยี
ทั้งเครือถึงแสนใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงตอนนี้ลดลงมา ไม่ถึงแสน นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มีพวก การเมนต์เย็บเสื้อผ้าทำรองเท้ามันก็ต้องใช้คนเยอะช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นแสน เดี๋ยวนี้ทางรองเท้าก็ดีเสื้อผ้าก็ดีส่วนใหญ่ไปถูกเอาไปที่ ทำที่จีนบ้างทำที่เวียดนามบ้าง คนก็น้อยลงน้อยลง สินค้าพวกนี้ก็ในเครือก็ scale down
กลยุทธ์ของการพาองค์กรให้ฝ่าวิกฤต มีอะไรยังไงบ้างคะหลักๆเพราะว่าหลายบริษัทหลายค่ายอาจจะมีการ lean องค์กรทำให้กระชับขึ้นหรือการใช้ AI เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อลดต้นทุนตรงนี้ค่ะ
คือเรื่อง AI เรื่อง Big Data วัยรุ่นเขาจะเก่งกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ย ให้ทำลึกลงไป ทำอะไรให้ลงลึกแต่ไม่ใช่ดูเผินๆแล้วก็ทำต้องลงลึกถ้าลงลึกก็สามารถไปรอด
โควิดอะมันมาแล้วมันกระทบทั้งหมดเลยทั่วโลกแล้วทั้งประเทศไทยแต่ว่ามันมาแล้วมันก็อาจจะไป2 ปี 3 ปีแต่ว่าถ้าขั้วการเมืองแบบเดิมๆยังอยู่เนี่ยมันอาจจะอยู่นาน เสี่ยคิดว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันคะ
โควิดกับการเมือง
ลง
ฉันว่าโควิดมากกว่า
อ่า
โควิดมากกว่าโกเพราะว่าโควิดเนี่ยตอนที่มาใหม่ๆไม่มียารักษา แล้วก็ไม่มี ค่าตรวจ นะพอเกิดขึ้นมาไม่รู้ตายหรืออยู่อันนี้สิกลัว แต่ตอนนี้มียามีอะไรอยู่ก็โอเคการค้าก็เหมือนกันถ้าเราไม่ลงลึกมันก็เหมือนกับแก้ปัญหาไม่ออก
เมื่อวานนี้ทางพรรคร่วมเขามีการตั้งคณะทำงาน7คณะขึ้นมาหนึ่งในนั้นมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องแก้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจอันนี้ในภาคเศรษฐกิจมองว่ามันสามารถสร้างความเชื่อมั่นได้มากน้อยขนาดไหนครับคณะทำงาน
ยังไม่ได้ออกไม่รู้ว่าเขาจะออกมาในรูปแบบไหนฉันก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ว่าดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาที่ถูกต้องแล้ว
อยากให้ตั้งรัฐบาลใหม่เร็วๆไหมคะ
อันนี้ต้องถามพวกเรา เราต้องไปชี้ไม่ใช่ให้ฉันไปชี้นะ
หนูกลับไปถามเรื่องลงทุนอีกนิดนึงนะคะเวลาจะลงทุนอะไรเนี่ยมันต้องมี criteria ยังไงอะคะในยุคในปัจจุบันนี้เพราะว่ามันมีเงินเฟ้อมีอะไรทั่วโลกเลยเนาะอาจจะต้อง criteria อาจจะไม่เหมือนการลงทุนในสมัยเดิมหรือเปล่าคะ
คือเราต้องรู้ว่าช่วงนี้มันเงินเฟ้อแล้วก็ inflation เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ ต้องลงทุนได้เยอะกว่า นะถึงจะ ถูกกับจังหวะ ถ้าเก็บเป็นเงินสด กับไม่มี ความหมายเพราะว่า inflation เมื่อเงินตกด้วยดอลลาร์ก็เป็นกระดาษขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เสร็จเลยนะ
เงินเฟ้อต้องลงทุนเยอะ
ก็ผมว่าคิดว่าเงินเฟ้อ คนอื่นเขาคิดยังไงไม่รู้นะแต่ตัวฉันเองเนี่ยคิดว่า ช่วงนี้ลงทุนเยอะๆดีที่สุด
ก็คือ Mustang เหยียบมิดเลยนะคะ
เหยียบ
มิดเลย
เรามองว่าภาพรวมเศรษฐกิจขณะนี้ค่ะในเรื่องของกำลังซื้อเรื่องเงินสะพัดที่จะเกิดขึ้นภายในงานนะคะมันจะมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะช่วยลดค่าครองชีพให้กับคนทั่วไปได้อย่างไรบ้างคะ
มาสามคุกแฝง
ใช่มาเลยมาสามคุกแฝง
ซื้อสินค้าจะดีที่สุด
แล้วค่าครองชีพในงานนะคะ
ตอนนี้เงินเฟ้อเป็นยังไงบ้างคะไม่ใช่เงินเฟ้อค่ะค่าเงินบาท
ค่าเงินบาทตอนนี้ ดีอยู่แต่ว่าอนาคตไม่รู้นะ ถ้ารัฐบาลใหม่ทำถูกก็เงินก็จะเสถียรภาพถ้า เดินเศรษฐกิจผิด อาจจะ ไปไหนก็ไม่รู้นะ
เสี่ยปีนี้มีร่วมทุนกับพันธมิตรเยอะขึ้นไหมคะอย่างญี่ปุ่น